บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
มานาประจำวันนี้พบกันประจำ วันที่ 14 เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าผู้เดียวที่สามารถเติมเต็ม และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมปฐมกาลบทที่ 25 ข้อ 29 ถึง 34 นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่ 25 ข้อ 29 ถึง 34 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัดอดอยาก เอซาวพูดกับยาโคบว่า ขอให้ข้ากินของแดงนั้น ของแดงนั้นนะ เพราะเราหิวจัด เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม ยาโคบว่า ขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิ เอซาวว่า ดูสิ ข้ากำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้า ยาโคบว่า สาบานให้ฉันก่อน เอซาวจึงสาบานให้ และขายสิทธิบุตรหัวปีของตนแก่ยาโคบ ยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาว เขาก็กินและดื่ม แล้วลุกไป ดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน คุณผู้ฟังครับ ในโลกของพระคัมภีร์สิทธิบุตรหัวปีของลูกชายคนโตนั้น หมายรวมถึงผลประโยชน์พิเศษทั้งทางวัตถุและสิทธิพิเศษฝ่ายวิญญาณนะครับ บุตรหัวปีมีสิทธิได้รับมรดก2เท่าจากบิดา ที่สำคัญกว่านั้นก็คือบุตรหัวปีเป็นหัวหน้าและผู้นำทางจิตวิญญาณของครอบครัว เชื้อสายของครอบครัวจะมีการสืบทอดผ่านทางบุตรหัวปี แม้จะมีบุตรชายคนอื่นๆเกิดขึ้นมาหลังจากเขาก็ตาม ในกรณีของยาโคบและเอซาวนะครับสิทธิบุตรหัวปี กำหนดว่าใครจะได้สืบทอดพระพรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้ากับอับราฮัม คือมรดกแห่งแผ่นดิน ชนชาติและเชื้อสายที่จะให้กำเนิดพระเมสสิยา ถึงแม้ว่ายาโคบจะให้คุณค่าในสิทธิบุตรหัวปี แต่ท่านก็แย่งชิงสิทธินั้นมาจากพี่ชายของตนด้วยการหลอกลวงนะครับแต่การที่เอซาวเต็มใจละทิ้งสิทธิบุตรหัวปีฝ่ายวิญญาณ เพื่อความพึงพอใจเพียงชั่วคราวฝ่ายร่างกายแสดงให้เห็นว่าเขาดูหมิ่นเรื่องฝ่ายวิญญาณ จึงทำให้เขาขาดคุณสมบัติในการเป็นเชื้อสายที่จะให้พระเมสสิยาเสด็จมาประสูตินะครับเขาถูกนับว่าไม่อยู่ในทางของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ อาหารราคา 1,000 ดอลลาร์ซึ่งได้แก่กุ้งขนาดใหญ่ ชาวาม่าหรือคล้ายกับเคบับนะครับสลัดและก็อื่นๆอีกมากมาย ถูกจัดส่งไปที่บ้านหลังหนึ่ง แต่ชายที่เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้มีงานเลี้ยงที่จริงเขาไม่ได้เป็นคนสั่งชุดบุฟเฟ่นี้มา แต่เป็นลูกชายวัย6 ขวบของเขานะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้เป็นพ่อปล่อยให้ลูกชายเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอน และเด็กชายก็ได้ใช้โทรศัพท์เพื่อสั่งซื้ออาหารสุดหรูจากร้านอาหารหลายแห่ง นะครับคุณพ่อได้ถามลูกชายซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มของเขา เขาถามลูกว่า ลูกทำแบบนี้ทำไม ลูกชายซึ่งมีอายุแค่เพียง6 ขวบได้ตอบว่า ผมหิวครับ คุณผู้ฟังครับความอยากอาหารและความเป็นเด็กนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีราคาแพง นะครับ ความอยากอาหารของเอซาวก็ทำให้เขาต้องเสียเงินมากกว่า 1,000 ดอลลาร์ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 25 บอกว่าเอซาวเหน็ดเหนื่อยแล้วก็หิวจัดนะครับเขาพูดกับน้องชายว่าขอให้ข้ากินของแดงนั้น ของแดงนั้นนะเพราะเราหิวจัด นะครับยาโคบก็ตอบสนองโดยขอสิทธิบุตรหัวปีของเอซาว สิทธิบุตรหัวปีนี้รวมถึงสถานะที่พิเศษของเอซาวในฐานะบุตรชายคนโต พระพรตามพระสัญญาของพระเจ้ามรดกที่มากถึง2 เท่าและสิทธิพิเศษของการเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณของครอบครัวนะครับแต่เอซาวเลือกที่จะกินและดื่มและดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน คุณผู้ฟังครับเมื่อเราถูกล่อลวงและปรารถนาบางอย่าง แทนที่จะปล่อยให้ความอยากนำเราไปสู่ความผิดพลาด และความบาปที่มีราคาแพง ก็ขอให้เรายื่นมือออกไปหาพระบิดาในสวรรค์ พระองค์ผู้เดียวคือผู้ที่เติมเต็มจิตวิญญาณที่หิวกระหายด้วยของดีแก่เราได้ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณปล่อยให้การล่อลวงทำให้คุณสูญเสียอย่างมหาศาล และ เหตุใดพระเจ้าจึงเป็นผู้เดียวที่สามารถตอบสนองความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณได้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า เมื่อข้าพระองค์ถูกล่อลวงให้ทำบาป ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้ระลึกถึงสิทธิโดยกำเนิดฝ่ายวิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อจะช่วยปกป้องข้าพระองค์ให้ปลอดภัยจากการถูกล่อลวง จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมื่อเราหลงทาง พระองค์ทรงตามหา เมื่อเราอ่อนล้า ทรงเสริมเรี่ยวแรง ให้ยืนขึ้นใหม่ ให้เดินก้าวไป ไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป ดอกไม้ดอกหนึ่ง สวยงามสักเท่าใด บานเมื่อยามเช้า พอเย็นก็แห้งไป พระเจ้าดูแล ชีวิตของเรา เราเชื่อวางใจในพระองค์ พระเจ้าอยู่ด้วยใครเราจะขวางเราได้พระองค์อยู่ด้วย แม้ความมืดมิด อยู่รอบเรา วางใจพระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์จะนำไป พระคำพระองค์ เป็นตะเกียงส่องทาง เป็นความสว่างให้ชีวิตเรา ผู้ที่วางใจ ผู้ที่ยำเกรง ในพระยาเวห์จะได้พร พระเจ้าอยู่ด้วย ใครเล่าจะขวางเราได้ พระองค์อยู่ด้วย แม้ความมืดมิด อยู่รอบรอบเรา วางใจพระองค์ด้วยสุดใจ พระเจ้าอยู่ด้วย ใครเล่าจะขวางเราได้ พระองค์อยู่ด้วย แม้ความมืดมิด อยู่รอบรอบเรา วางใจพระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์จะนำไป